ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับการใช้เงินของเธอเอง ถ้าคุณมีนิสัย ห้า อย่างนี้ออมยังไงก็ไม่รวย คอนเทนต์อวดเงินเดือนมันตกกระป๋องไปหมดแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้มีคอนเทนต์ที่เจ๋งกว่าว่าเอาเงินไปทำอะไรได้ผลตอบแทนดี ทำไมมีแต่คนบอกว่าไม่ได้มีเงินก้อนมาก แต่เอาไปลงทุนนู่นนี่นั่นได้อยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่ไอเราก็มีเงินก้อนเหมือนเขา แต่ทำไมไม่เอาไปลงทุนสักที ก็เพราะว่าสิ้นเดือนทีไรก็ต้องเอาเงินที่ว่านี้ไปใช้ตลอดเลย ดูดีมีตังค์แต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีความมั่นคงทางการเงินเลย อ๋อ เพราะว่าเรามีห้านิสัยแบบนี้ ข้อหนึ่งคลั่งไคล้การลุ้นโชคหวังน้ำบ่อหน้า ส่วนมากจะเดือนละสองครั้ง คนที่คิดจะลงทุนนิดเดียวแล้วหวังผลกำไรเป็นกอบเป็นกำไม่รู้ตัวเลยว่าที่ลงทุนนิดหน่อยไปทุกๆเดือนนั้น เมื่อนำมามาบวกกันในแต่ละปีสามารถนำไปเที่ยวยุโรปโปะบ้านผ่อนรถได้เลยทีเดียว ข้อสองขี้เกียจหนักไม่เอาเบาไม่สู้ทำงานไปวันๆทำตามหน้าที่หรือน้อยกว่าหน้าที่ ไม่มีการพัฒนาตัวเองไม่มองถึงความก้าวหน้า เมื่อเห็นว่ามีงานยากๆหรืองานแปลกใหม่ก็ปฏิเสธลูกเดียวทำไม่เป็นบ้างไม่สะดวกบ้าง แต่ความจริงคือขี้เกียจจนไม่อยากทำอะไรนี่ยังไม่รวมถึงวันหยุดที่เอาแต่นอน ไม่คิดหารายได้เสริมหรือหาความรู้ลงทุนอะไรเลย ข้อสามชอบทำเรื่องไร้สาระไม่มีเป้าหมายในชีวิตนอกจากความขี้เกียจแล้วยังมีนิสัยชอบทำเรื่องไร้สาระไม่คิดคำนึงว่าในอนาคตจะเอาอย่างไรกับชีวิต ไม่คิดวางแผนเป้าหมายอะไร พอไม่มีเป้าหมายก็ไม่มีแรงบันดาลใจ เมื่ออยากได้อะไรก็ซื้อทันที ไม่รู้ตัวว่าอยากมีเงินไปเพื่ออะไรกันแน่ ในแต่ละเดือนเลยไม่รู้ว่าเงินหายไปไหนใช้อะไรไปบ้าง ข้อสี่ชอบอวดรวยเสพติดชีวิตหรูสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ต้องมีก่อนใครคอลเลคชันนาฬิกาหรือรองเท้าก็ต้องเป็นเจ้าของให้ได้สำหรับคนที่มีนิสัยชอบใช้ของแพงแบบไม่จำเป็น หลายคนก็มีนิสัยชอบอวดไปด้วย เพราะถ้ามีของแพงๆเป็นเฟอร์นิเจอร์ของร่างกาย ก็ทำให้คนอื่นมองว่าคนเนี้ยรวย ด้วยความที่แต่งตัวแพงมาก แต่ใครจะไปรู้ว่าผู้ที่เสพติดความหรูแบบนี้จะเงินเดือนเยอะแค่ไหน หรือพยายามเก็บเงินเท่าไหร่ถ้าใช้ชีวิตแพงๆก็คงไม่เหลือให้รวยจริงๆได้ ข้อห้ามีหนี้ไม่ยอมใช้ก่อนหนี้ไม่รู้จบต่อเนื่องมาจากข้อก่อนๆเมื่อมีนิสัยชอบใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบไม่จำเป็น ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่วางแผนการเงินไม่ทำบัญชีรายรับจ่าย ไม่ตั้งเป้าหมายในการออมชอบใช้ของแพงกินอยู่แพงยังไงยังไงก็มีปัญหาการเงินในอนาคตอยู่ดี